สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้จะขออนุญาตนับท่าดิบเพลงเดือนดวงเดียวนะคะ เป็นท่าสวยๆของอาจารย์นิรันดร์จันน้อยนะคะ วันนี้ขออนุญาตนับท่าดิบให้สมาชิกดูนะคะ ขอตามอาจารย์นะคะ ขอบคุณอาจารย์นิรันดร์จันน้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะนับข้างหลังให้ดูก่อนนะคะ ทั้งหมดจะมีห้าแปดหรือเปล่าคะ เดี๋ยวลองนับดูก่อนนะคะแปดที่หนึ่งค่ะ เราจะใช้ปลายเท้าปลายขาแตะไปก่อนแปดที่หนึ่งนะคะ หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ดและแปดแปดที่สองนะคะ หนึ่ง สอง สามและสี่ ขาขวาเราจะใช้ปลายเท้าแตะนะคะ ห้าและหก ขาซ้ายเราใช้ส้นนะคะ และเจ็ดและแปด ต่อไปแปดที่สามหนึ่ง สองสามและสี่เราจะเทิร์นด้านซ้ายกลับมาที่เดิมนะคะ ห้า หก เจ็ด แปดต่อไปแปดที่สี่ หนึ่งและสองสามและสี่อันนี้จะใช้ปลาย ปลายเท้านะคะ ห้าและหกและเจ็ดและแปดต่อไปแปดที่ห้านะคะเราจะ ไปด้านนี้นะคะหมุนตัวไปด้านขวามือของเรานะคะ หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เราก็จะขึ้นทิศนี้เลยนะคะไปแปดที่หนึ่งทั้งหมดห้าแปดนะคะแล้วก็จะไปที่นี้เอาเต้นสี่ทิศนะคะเราจะขึ้นทิศนี้ไปเลยค่ะหนึ่ง สองสามสี่ ห้าหก เจ็ดและแปดแปดที่สองหนึ่ง สองสามและสี่ ห้าและหกและเจ็ดและแปดต่อไปแปดที่สามหนึ่งสองสามและสี่ ห้าหก เจ็ด แปดแปดที่สี่นะคะหนึ่งและสองสามและสี่ ห้าและหกและเจ็ดและแปดต่อไปแปดที่ห้าขวามือนะคะ หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อไปทิศนี้นะคะ เริ่มแปดที่หนึ่งค่ะหนึ่งสองสามสี่ ขาขวาวางหน้าห้า หก เจ็ดและแปดไปที่สอง หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้าและหกและเจ็ดและแปดแปดที่สามหนึ่งสองสามและสี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดที่สี่หนึ่งและสองสามและสี่ ห้าและหกและเจ็ดและแปด แปดที่ห้า หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้าหก เจ็ด แปดไปที่นี้นะคะแปดที่หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ดและแปดแปดที่สองหนึ่งสองสามและสี่ ห้าและหกและเจ็ดและแปดแปดที่สามหนึ่ง สองสามและสี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดที่สี่หนึ่งและสองสามและสี่ ห้าและหกและเจ็ดและแปดแปดที่ห้าหนึ่งและสองสามและสี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็หมุนทิศนี้เลยนะคะครบแล้วนะคะทั้งหมดอ่ะสี่ทิศนะคะเต้นอยู่ห้าแปดนะคะเดือนดวงเดียวลองไปหัดดูนะคะเดี๋ยวเราจะลองหัดเข้าเพลงดูนะคะขอบคุณอาจารย์นิรันดร์จันน้อยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง ครูนีนี่ไลน์แดนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ